คนวันนี้กลับมาช่วงของ STAR KIDS วันนี้ต้องขอแนะนำเลยวันนี้น่ารักน่ารักแบบนี้สีสันครูกับฉากของเรานะวันนี้เรามีน้องน่ารักน่ารักชื่อว่าเด็กหญิงวชิรยามาจันทร์หรือน้องเมเม่ตัวจริงน่ารักมากไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วงการคุณแม่ดันเต็มที่เลยนะวันนี้ขอบคุณเอ้ยไม่ใช่ขอบคุณสิสวัสดีสวัสดีเลยดู
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดี
ดิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แพ้ความสวยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีค่ะน้องเม
่สวัสดีคุณผู้ชมด้วยสวัสดีคุณผู้
สวัสดีด้าน
เม่
ชมด้วย
นี้ค่
สวัสดีค่
น้องเมเม
ะ
ะ
สวัสดี่ค่ะ
น่ารักมากๆเลยน้องเมเม่อ่ะเมเม่แนะนำตัวให้พี่หน่อยนะมาอยากฟังเสียงจังเลยเสียงจะใสแค่ไหนจังนะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
กี้เกิดละจ้า
สวัสดีชื่อน้องเม
สวัสดี
สวัสดีผู้ชมเลย
เม่ปะค
ค่ะ
อยากให้เอาทีวี
ะ
น้องเมเม่
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขินเขินอันนี้เขาเรียกว่าช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรกำลังเข้าสู่วัยกระต่อเข้าวงการบันเทิงเนาะอาจจะอายเพื่อนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเทปออกไปนะ
ช่วงเราอะเรื่องช่วงเรื่องเล่าคุณแม่ดัน
อ๋อ คุณแม่
เราคุยกับคุณแม่กันดีกว่า
ไม่ใช่เธอเขาจ้ะอยู่นี่โอเคอ่ะคุณแม่วันนี้เรามาเล่านิดนึงว่าคุณแม่อยากให้น้องเข้าสู่การเปิดเพราะอะไรเอ่ย
เออ
เพราะว่าเขาชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้เขาแสดงออก ให้เขาออกแบบสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่อย่าบอกนะอยู่ตรงนี้ขี้อายแต่อยู่บ้านแล้วก็
ใช่ คนละคนเลยค่ะ จะไม่ใช่แบบนี้นะ
แต่ไม่ใช่แบบนี้นะอันนั้นแบบอยากร้องเล่นเต้นแสดงเลยค
ใช่ค่ะ ใชุ
ณแม่เห็นแววเขาเป็นยังไงเขาก็คืออยู่บ้านเขาตลอดเลยชอบโชว์
่ ใช่เขา คือไปไหนเขาได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยค่ะ เขาจะเต้นตลอดเลย
แล้วคุณแม่กับคุณลูกทำ
ไปเดินอะไรเงี้ย
channel TikTok ด้วยกันไหมคะ
ส่วนมากเขาไปถ่ายกับพี่เขา คือให้พี่ถ่ายให้เขาจะเต้น
ป๊า ด
เต้นโชว์ได้ไหมลูก
อะไรอย่างเงี้ย
อยากให้หนูเต้นจังเลยแหมคุณแม่พูดขนาดนี้แล้วแล้วก็หรือให้
เต้นโชว์ได้ไหม
อ่ะเขิน
พี่ไปส่องเองให้เขิน
เขินเขินเขิน
ไม่ วันนี้เป็นการออกทีวีครั้งแรกเข้าใจได้เด็กบางคนยังไม่เคยแบบออกทีวีที่เฮ้ยอะไรกล้องอะไรจริงจังไฟอะไรเยอะแยะตกใจเข้าใจแล้วรู้ฉากสวยตกใจเห็นตัวเองในทีวีไงทุกที่เห็นจากกล้องโทรศัพท์มันเล็กๆเนาะแต่นี้มันคือกล้องใหญ่เลยตกใจเลยอ่ะคุณแม่แอบถามเรื่องช่วงนี้เขาเรียกว่าคุณแม่ดันเลยน้องนี่เรียนอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่เลย
เออ ค่ะ
ตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนอำนวยวิทย์นครปฐมค่ะ
นครปฐมอ๋อ
อายุ 4 ขวบ
นี่สี่ขวบนี่บอกว่ามีตำแหน่งด้วยเป็นตำแหน่งอะไรนะคะ
เป็นยุวทูตการท่องเที่ยวค่ะ นครปฐม
อ๋ออุ้ย
อ่า
จากเวทีนี้มาของเราเกือบ77จังหวัดแล้วนะ
อ่า
มากันเยอะมากเลยแต่ละคนน่ารักน่ารักเลยนะหน้าตาน่ารักแล้วก็กล้าแสดงออกมากเลยไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นแสดงแล้วคุณแม่ก็คือตอนนี้ก็คือพยายามผลักดันเข้าสู่วงการบันเทิง
ใช่ค่ะ อยากให้เขา
เริ่มต้นด้วยอะไรบ้างคุณแม่
ก็งานแรกเขาจะไปแบบเดินพรมแดงงานพวก
อ่า
สุวรรณหงส์อะไรเงี้ยค่ะ
ฮะแหมคุณแม่พูดขนาดนี้แล้วอยากเห็นภาพไปดูภาพไปก่อนเลยว่าเขาเปลี่ยนนี่มาเลยโอ้มาไวมาก
อื ม มาแล้ว งานพรมมาเลย
งานพรมแดง ย่างง่ายอันนี้งานอะไรคุณแม่งานสุวรรณหงส์
งานสุวรรณหงส์ค่ะ
สุวรรณหงส์โอ้ป๊าดอุ้ยนี่โพสนะชีโพสที่เสิร์ฟนะ
อ่า
ใช่
ป๊าดแล้ว
คนละคนกันอ่ะอ้าว
คนละคนกันเลย อันนี้งานอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเหมือนวันภาษาไทยของโรงเรียน
วันภาษาไทยของโรงเรียนนะ
ใช่ค่ะ
อื
อ่ะ
ม
ก็โอ้โหแล้วนี่ก็โอ้โหถ่ายรูปเอาเขาโพสนะเขาโพสเลยนะคะเขาโพสเลย อันนี้ไปเที่ยว
อันนี้เต้นเต้นวันเด็ก
เล่นกัน
เออ
งานโรงเรียนเหมือนกัน
อ๋อ อ่าฮะ
อันนี้ที่ประกวด
ก็เรียกว่าออกงานกระหน่ำเลยยุวทูต
การประกวดยุวทูต
ใช่ค่ะ
ก็คือได้ตัวแทนของจังหวัดนครปฐมเลยโอ้โห อ๋อนี่อะไรเอ่ยนี่อะไรเอ่ย
อันนี้รางวัลค่ะได้รางวัล <laughs>
เกียรติบัตรและรางวัล
ป
ใช่ค่ะ
ค่ะดูถ้วยดิ
าดมีมงด้วย
เธอถ้วยใหญ่ท่วมหัวเลยเห็นไหม
มีมงด้วย
เธอเมเม่เธอไม่ธรรมดานะเธอกวาดนะ
เออ
<laughs> เธอกวาดรางวัลนะอันนี้ชุดโอ้โห
อันนี้ประกวดเหมือนกันใช่ประกวด
ชุดราตรีประกวดเหมือนกัน แปลว่าคุณแม่ฝึกให้เป็นนางงามเดินสายตั้งแต่เด็กเดินสายก่อนเลยเขาเก็บร่ารางวัลไปก่อนเลย
ค่ะ เดินสายก่อน ใช่
อ่
เอาให้
ค่ะ
า
ชินเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวคุณแม่บอกเลยว่าแรกๆมาแบบนี้ทุกคนเลยขี้อายสักพักเดี๋ยวพอไปออกกล้องจนชินแล้วนะแล้วก็บอกเลยว่าหลังๆแบบเล่นละครน้ำตาแตกเลยคุณแม่แม่ความสวยนี่คือแหมมองใกล้ๆด้านข้างคุณแม่หน้าเหมือนคุณแม่เป๊ะเลยเนาะ
อืม
ด้านข้างนี่คือสวยเลยคุณแม่หลังจากนี้เราจะผลักดันลูกทำอะไรบ้างเรียนหนังสือก็ต้องดีรำไทยด้วยไหมบัลเล่ด้วยไหมหรือยังไงเอ่ย
อันนี้เขาเรียนเทควันโดอยู่ค่ะ
เทควันโดด้วยป
ใช่
อะไรคนละแนวเลยเนี่ยอันนี้
า
ต่อยต่อยลุงเฟยดิ
น้องเมเม่หนูพี่อยากเห็นหนูล้มช้างได้ไหม
ต่อยลุงต่อยลุง
เอออันนี้ยกมือแล้วเอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวรอคุณก่อนเออก็เทควันโดด้วยตอนนี้ไปอยู่พัฒนาสายแล้วล่ะหรือว่าเพิ่งเริ่
อ่ะเพิ่งเริ่มค่ะเพิ่งเริ่มตอน4
มเนาะ
ขวบเนี่ยค่ะ
นอกจากเทควันโดคุณแม่เสิร์ฟอะไรให้น้องอีกเลย
ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนจะมีประกวดมินิสตาร์อีก
มินิสตาร์อ๋อมินิสตาร์อีกเออ
ใช่ค่ะ
อืมเรียกว่านักล่ารางวัลนะเนี่ย
อันนี้วางเขาเรียกว่าอะไรวางให้น้องเป็นแบบศิลปินระดับโลกเลยไหมคุณแม่
อ่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ให้เขาไปเรื่อยๆค่ะไม่รีบใช่
ไปเรื่อยๆเนาะโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าน้องเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ได้มาออกทีวีแล้วก็เจอผู้คนจริงต่อหน้าทีวีเจอทีมงานจริง อาจจะแอบตกใจแรกๆแต่เดี๋ยวพอบอกคุณแม่บอกเลยว่าถ้ามาออกบ่อยๆรับรองว่าเผลอๆได้เป็นพิธีกรเด็กด้วย เธอ หลับเลย
อยู่บ้านไม่ใช่แบบนี้นะคะไม่ได้นิ่งแบบนี้นะคะ
ไม่ได้นี่แบบนี้เออ
ไม่นิ่งเลยค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ต้องฝากช่องทางการติดตามคุณแม่ทีทางช่องทางไหนเอ่ย
ก็จะมี Facebook ของวชิรยาเนี่ยค่ะของเขาแล้วก็ TikTok ค่ะของคุณพ่อเขาจะเล่นของคุณพ่อ
แล้วปั้น TikTok อย่างคะเนี่ย
เอาเรื่องคุณพ่อ
ของ
อืม
ใช่ค่ะเมเม่น้องเมเม่
ก็ ถ้าใครอยากเห็นอีกภาคส่วนหนึ่ง <laughs> อีกร่างหนึ่งอันนี้ร่างที่เห็นกับร่างที่เป็นไม่เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ร่างที่เห็นไม่เป็นวันนี้เป็นการออกรายการครั้งแรกก็สามารถไปติดตามได้นะตามช่องทางที่บอกกันเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณนะคุณแม่น้องเมเม่วชิรยามาจัดมามากเลยขอบคุณมากๆเลยครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากก็ถือว่ากล้าแสดงออกแล้วแต่จะบอกเลยว่าใครที่อยากมาออกช่วงนี้นะช่วง
ะ
Star Kids ของเรานะก็สามารถที่จะ ส่งข้อความเข้ามาได้ตามเพจเลย Facebook ของเรากัดมันบันเทิงนะครับมาออกรายการทีวีแบบนี้มาให้เด็กเจอความชินอะไรแบบนี้เลยนะหลังๆก็คนส่วนใหญ่เนี่ยมาผู้จัดละครก็มาช็อปจากรายการเรานี่แหละเพราะว่ารายการเรามีแต่เด็กๆหน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลยแล้วก็มาแสดงออกความสามารถกันเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยแล้วก็ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้จ้า
เออ ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพนเนอร์ ที่รักออแกไนเซอร์ บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัด ณัฐฐาเมคอัพสตูดิโอ ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์
สถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy The Survival Production น้ำพริกบ้านคุณสาวรรณสาทองพิเศษ แอมเชียร่าไทยแลนด์นะเป็นแบรนด์เครื่องสำอางนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย เรายังรับอยู่ต่อเนื่องเนาะสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการของเราทุกวันอังคาร 10 โมงครึ่งจนถึง 11 โมงครึ่งนะครับ ก็พบกันได้ที่ช่อง Channel 8 Thailand ของเราเลย แล้วก็ไปติดตามในช่องเพจของตัว Facebook IG TikTok YouTube Short ครบวงจรเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนในเพียงนี้กลับมาพบกับรายการของเราใหม่ในรายการกัดมันบันเทิ
กัดมันบันเทิงแงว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 ตื่นยัง
ง ตื่นยัง เลิกแล้วจบแล้วเย
เย้
้